เรามาเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ไทยถึงยุคสมัยกรุงรัตนโกสินทร์กัน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้กันเลย ก่อนอื่นนักเรียนทราบกันไหมเอ่ยว่ากรุงรัตนโกสินทร์เกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้างั้นเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ หลังสถาปนากรุงธนบุรีแล้ว เศรษฐกิจของเมืองตกอยู่ในสภาพที่ตกต่ำมาจากการทำศึกสงคราม รวบรวมอาณาจักรไทยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การทำสงครามกับพม่าเพื่อปกป้องราชธานี และต้องทำนุบำรุงบ้านเมืองตลอดเวลา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระยาจักรี นายทหาร ซึ่งได้ร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กอบกู้เอกราชของบ้านเมือง เมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อเจ้าพระยาสันก่อกบฏเข้ายึดธนบุรีเอาไว้ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จึงยกทัพกลับมาเพื่อปราบปรามกบฏในพระนคร เหล่าข้าราชการและประชาชนจึงพร้อมใจกันอัญเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกขึ้นครองราชย์ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจึงปราบดาภิเษกขึ้นแถลงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ต่อมาได้รับยกย่องให้เป็นมหาราช คนทั่วไปจึงขนานพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้เสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และตั้งชื่อเมืองแห่งใหม่นี้ว่า กรุงเทพมหานคร ด้วยทรงวินิจฉัยว่าบริเวณที่ตั้งราชธานีใหม่มีความเหมาะสมหลายประการดังนี้ หนึ่ง ทางฝั่งกรุงเทพมหานคร เป็นที่ชัยภูมิเหมาะสม เพราะเป็นหัวแหลม ถ้าสร้างเมืองแต่เพียงฟากเดียว จะได้แม่น้ำใหญ่ที่เป็นคูเมือง ทั้งทางด้านตะวันตกและด้านใต้ เพียงแต่ขุดคูคลองเป็นคูเมืองแต่ด้านเหนือและด้านตะวันออกเท่านั้น ถึงแม้ว่าข้าศึกจะเข้ามาโจมตีก็พอต่อสู้ได้ สอง เนื่องด้วยทางฝั่งตะวันออกนี้ พื้นที่นอกคูเมืองเดิม เป็นพื้นที่ลุ่มที่เกิดจากการตื้นเขินของทะเล ข้าศึกจึงยกทัพมาทางนี้คงทำได้ยาก ฉะนั้นการป้องกันพระนครจะได้มุ่งป้องกันเพียงทางฝั่งตะวันตกแต่เพียงด้านเดียว สาม ฝั่งตะวันออกเป็นพื้นที่ใหม่ สันนิษฐานว่าชุมชนใหญ่ในขณะนั้นคงมีแต่ชาวจีนที่เกาะกลุ่มกันอยู่ จึงสามารถขยายไปได้อย่างกว้างขวางและขยายเมืองได้เรื่อยๆ พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีได้ปกครองกรุงรัตนโกสินทร์สืบต่อกันมาถึงปัจจุบัน เก้าพระองค์ดังนี้ หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว แปด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดล เก้า สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช งั้นเรามาสรุปพร้อมๆกันเลยดีกว่า หลังสถาปนากรุงธนบุรีแล้ว เศรษฐกิจของเมืองตกอยู่ในสภาพที่ตกต่ำ มาจากการทำสงคราม การทำสงครามกับพม่า เพื่อปกป้องราชธานี เมื่อพระยาสรรก่อกบฏเข้ายึดธนบุรีเอาไว้ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จึงยกทัพกลับมา เพื่อปราบปรามกบฏในพระนคร เหล่าข้าราชการและประชาชนจึงพร้อมใจกัน อัญเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ขึ้นครองราชย์ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จึงปราบดาภิเษกขึ้นแถลงถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ในวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และตั้งชื่อเมืองใหม่นี้ว่ากรุงเทพมหานคร ด้วยทรงวินิจฉัยว่าบริเวณที่ตั้งราชธานีใหม่มีความเหมาะสมหลายประการ หนึ่ง ทางฝั่งกรุงเทพมหานครเป็นที่ชัยภูมิเหมาะสม เพราะเป็นหัวแหลมถ้าสร้างเมืองแต่เพียงฟากเดียว สอง เนื่องด้วยทางฝั่งตะวันออกนี้ พื้นที่นอกคูเมืองเดิมเป็นพื้นที่ลุ่มที่เกิดจากการตื้นเขินของทะเล สาม ฝั่งตะวันออกเป็นพื้นที่ใหม่ สันนิษฐานว่าชุมชนใหญ่ในขณะนั้นคงจะมีเพียงแต่ชาวจีนที่เกาะกลุ่มกันอยู่ จึงสามารถขยายไปได้อย่างกว้างขวางและขยายเมืองได้เรื่อยๆ